สวัสดีครับ ผมลุงเบียร์นะครับ วันนี้จะมารีวิว รถที่ลุงเบียร์ใช้อยู่เอง เป็นเจ้า Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ นะครับ ปี สองพันสอง ปี สองพันสอง นี่เป็นโฉมที่ facelift มาแล้ว คือจะเป็นเครื่อง สี่ สูบ สองพัน คอมเพรสเซอร์นะครับ อี สองร้อย คอมเพรสเซอร์ เกียร์จะเป็นเกียร์ ห้า speed แล้ว เป็นเกียร์ไฟฟ้า ห้า speed นะครับ รถสีสันเต็มนะครับ พร้อมใช้งานเลย ราคาไม่ถึง สองแสน บาทนะครับ เรามาดูสีรถกัน สีรถมีความเงาอยู่นะครับ ขัดสีไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานได้เลย ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ เบาะไม่มีขาด เบาะปรับไฟฟ้าสองข้างนะครับผม ด้านท้าย ป้ายจอดของ Mercedes-Benz อยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่ พร้อมแม่แรง อยู่ครบนะครับ ของเดิมติดรถเลย มาดูภายในรถกันนะครับ เริ่มที่พวงมาลัย พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน นะครับ เป็นพวงมาลัยเดิม ติดรถ เป็นลายไม้พร้อมหนังนะครับ ด้านขวาควบคุมเครื่องเสียง ผ่อนเบา volume เครื่องเสียงนะครับ รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ ด้านซ้าย จะดูฟังก์ชันการใช้งานของรถสถานะตัวรถ ว่าเป็นยังไงนะครับ เลขไมล์คันนี้ สองแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นครับ หัวเกียร์มีคำว่า Elegant นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Elegant พวงมาลัยปรับสูงต่ำได้สี่ระดับนะครับ ปรับไฟฟ้าใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ รถคันนี้ เข้าออกนะครับ เบาะไฟฟ้าสามารถ memory ได้สามตำแหน่งนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บาน ใช้ได้หมดนะครับผม ม่านไฟฟ้าคันนี้ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ ขึ้น ลง รถเบนซ์จะคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับ ในกรณีเราเข้าเกียร์ถอยหลัง กระจกปรับข้างด้านซ้ายจะปรับองศาให้ต่ำลงเพื่อที่ให้เรามองเห็นขอบฟุตบาทหรือพื้นถนนนะครับ นี่ครับผม หัวเบาะ ด้านท้ายผู้โดยสารผู้ขับสามารถจะปรับลงได้ไฟฟ้านะครับ มาดูห้องโดยสารตอนหลังบ้างนะครับ รถคันนี้ จะเน้นผู้นั่งตอนหลังเป็นหลักนะครับ มีแอร์หลังให้ด้วย ผู้ที่นั่งตอนหลังก็จะไม่ร้อนนะครับผม ที่เท้าแขน มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยสองตำแหน่งนะครับ legroom เหลือเยอะ headroom เหลือเยอะนั่งสบายแน่นอนครับ ดูรถเบนซ์ว่าประสบอุบัติเหตุมาหรือไม่ สามารถดูได้ที่ขอบประตูนะครับ เขาจะมีจุด mark ให้ ทั้งสี่ประตูเลยนะครับ ถ้ามีการพลิกการคว่ำมาตัวนี้จะลบหายไปนะครับ เพราะว่าต้องทำสีหรือโป๊สีนะครับมีทั้งสี่ประตูเลย นี่ครับ รถเดิมแน่นอนครับ ส่วนด้านหน้ารถเบนซ์ก็ดูที่คานหน้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่และห้านะครับ number ตัวรถนะครับต้องอยู่ครบนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจรถคันนี้นะครับ เป็นรถเบนซ์ที่ราคาไม่ถึง สองแสน บาทวันนี้เราขายแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม หรือ ถ้าสนใจรถนั่งรถกระบะที่มีอยู่ในร้านเราสหมิตรออโต้คาร์สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะครับ